สมาคมฌกส.อสม.จะเพิ่มข้อกำหนดในการเป็นสมาชิกฌกส.อสม.อีกแล้วนะคะ คือตอนนี้นะคะ ไม่จำกัดอายุจำกัดโรคเป็นบางชนิดเท่านั้น อย่างเช่นมะเร็งระยะสุดท้ายเป็นผู้ป่วยติดเตียงอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ต่อไปนี้ทางสมาคมฌกส.อสม.พบว่ามีผู้เสียชีวิตเยอะมากค่ะ โดยเฉพาะคู่สมรสของอสสอสมค่ะ อัตราการเสียชีวิตสูงกว่ากลุ่มอื่นเลยนะคะ ดังนั้นทางสมาคมมีแนวโน้มว่าจะกำหนด ให้อายุของผู้สมัครไม่เกิน 65 ปีค่ะ แต่ว่าก็จะมีรอบการสมัครที่ปล่อยผีอยู่นะคะ นั่นก็คือ ปล่อยให้สักรอบหนึ่งที่ไม่กำหนดอายุ แล้วหลังจากนั้น ทางสมาคมจะกำหนดอายุกำหนดโรคเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเปิดรอบต่อไป อันนี้คือรอบปล่อยของนะคะ อย่าลืมมาสมัครให้ทันนะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีการรับสมัครนะคะ แต่ป้าปอเชื่อว่ามีแน่นอนค่ะ รอประกาศอีกทีนึงนะคะ ถ้าป้าปอทราบจะรีบมาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบด้วยนะคะ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนได้รู้ด้วยนะคะ กดติดตามช่องป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพไว้ด้วยนะคะ ให้กำลังใจกันค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ